โอเค สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมเวลาเดิมอยู่กับ ช่องหวยลาวแม่นๆกันนะครับ เหมือนเดิมในแนวทางของวันถัดไปนะครับ มาลงให้ประจำนะครับ มาแนวทางของลาวพัฒนาในวันนี้นะครับ ก็ตรงกันกับแนวทางของ รัฐบาลเลยนะครับ เป็นแนวทาง ลาววันที่ สิบหก นะครับ มาของเราก็มาลงตามกันนะครับ ก็สำหรับรัฐบาลเองนะครับ ลงให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งในกลุ่มทั้งในแฟนเพจนะครับ แล้วก็ในช่องนะครับ ก็ลงกันให้ ตั้งแต่หลายวันนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิบสาม นะครับ มาวันนี้ตามต่อกันกับลาวนะครับงวดที่แล้วก็ต้องยอมรับกันนะครับว่าผิดพลาดนะครับ ก็ ของเราก็ ไม่นึกว่าจะมาเบิ้ลทั้งสามตัวนะครับ ออกสอง สอง สองนะครับ เบิ้ลตองสองนะครับ ก็โดนกินเรียบนะครับ ยกสุดนะครับ แล้วก็ยอมรับกันนะครับ ไม่โกหกไม่แก้ไขตัวเลขอยู่แล้วนะครับ ใครที่ติดตามเรานะครับ ก็คงจะรู้นะครับ แนวทางที่เราทำลงให้นะครับ ก็คือแบ่งปันกันนะครับ ตามสูตรการคำนวณของเราเท่านั้นนะครับ บางงวดก็มาตรงๆ บางงวดก็มาเป็นชุดกลับบ้างนะครับ เป็น ชุดวิ่งรูดบ้างนะครับ ก็ แล้วแต่ดวงนะครับ ใครที่เอาไปจับสลับกับเล่นกันยังไงนะครับ ก็ มีได้เฮกันบ้างนะครับ ก็ ลุ้นกันไปนะครับ อาจจะ พลาดกันบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไร มาวันนี้นะครับ มาตามกันต่อกับลาววันที่ สิบหก เดือน เก้า ปี หกห้า นะครับ ตรงกันกับวันศุกร์นะครับ ฝนก็ตกนะครับ อาจจะได้ยินเสียงกันไม่ชัดเจนนะครับ บวกกับมีเสียงฟ้าร้องนะครับ เป็นบางจังหวะก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ แนวทางของลาวพัฒนานะครับ คำนวณออกมาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามสูตรตัดให้นะครับ ตัวเจาะตัวเน้นฟันธงให้นะครับ ออกมาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมา ไล่กันลงให้ทีละตัวเลยนะครับ ตามสูตรของเรา สำหรับลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ชุดเด่นตัวเดินนะครับ มีสองศูนย์ สามสอง เจ็ดสอง สองแปด แล้วก็สองเก้านะครับ ก็สายวิ่งรูดจับวิ่งสองกับศูนย์นะครับ วิ่งรูดสิบเก้าประตู ส่วนชุดรองนะครับ รองเจาะออกมาได้แก่หนึ่งศูนย์ สามศูนย์ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ แล้วก็เก้าศูนย์นะครับเลขตันนะครับลงท้ายด้วยศูนย์นี่หลายงวดแล้วนะครับ ไม่มานะครับ ตัวออกเบิ้ลก็ออก ค่อนข้างจะบ่อยนะครับแต่ตัวศูนย์นะครับ ยังไม่เห็นมานะครับสำหรับเราเองนะครับลาวพัฒนาเดี๋ยวผมจะไล่ดูนะครับตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ ของเดือนแปดนะครับเดือนแปด ตั้งแต่เดือนแปดนะครับไม่มีลงท้ายด้วยศูนย์นะครับมี อย่างมากก็มีศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สองนะครับ ไม่มีตัวลงท้ายด้วยศูนย์นะครับหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับมาเดือนนี้เดือนเก้านะครับก็ยังไม่เห็นมานะครับเรายังตามลุ้นกันต่อนะครับ ยังมั่นใจในสูตรนะครับยังในเลขชุดนี้นะครับมา ดูกันมาลุ้นกันนะครับ อ่ะตัวเจาะตัวเน้นนะครับเจาะกันก่อนนะครับ สาม สอง เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์นะครับ อ่ะ ตามสูตรนะครับตัวเจาะตัวเน้นนะครับชุดฟันธงก็ยังคงสี่ตัวสี่ชุดกันเหมือนเดิมนะครับเอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันนะครับตามสูตรการคำนวณของเรานะครับขอให้ทุกท่านโชคดีรวยเฮง แล้วมาพบมาลุ้นกันในวันถัดไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ